ก็คือของดำนั่นก็ค่าสินครับไอ้ค่าสินครับ อันนี้ครับไอ้กินค่าค่าสินครับคนครับ ค่าค่าสินครับคน แล้วเงกินกันอาหารจะกินอันแต่อีเง
เข้าบ้านก็ได้นั่นเนาะ
อืม
เห็นพญากินชอบตัวอาบน้ำมันแล้วก็ห้ามไปกินทาน แม่เตก็มาฝากล่ะ ห้ามไปกินทาน
หายใจ
เออ ซื้อมา ไข่หนึ่ง เราก็แข็งแล้ว ข้าวกับไข่มาฟองเนี่ย ไม่ได้เผื่อ กิน
นี่ก็กินยก
กินบอกกุ้งอะ ชมกุ้งกินบ่
อืม
เนาะ ลูกพี่ถึงมากุ้งเนาะ เห็นลองเบิ้งอยากอะไร ชมกุ้งอ่ะ ไข่รอ แกแกก็คือลุงดวงฉีดแล้วเนาะอะไรวะ ไปก็ไป แล้วก็ขึ้นไปเสียงาอัน งาอย่างน้อยนะมันตีเนาะ มันไปจับจับถึงนั้นเนาะ ตามไปแล้วก็ทุกหลงก็ได้
อืม
งานเงินอย่างน้อย งาก็ดีมันก็ดีลูกเลย
น้อย
งาก็ดีมันก็ดี ปั้นเอาบ่พอ
ฮะ
อยากกินพามาปั้น
เอาเนาะ ลงไปไหนเนาะจกมาแล้วปั้นเอาก็ได้เนาะ
ได้ค่ะไปจือมาผิดก็ได้ประจุมก็ได้ ไข่ ปลาทู แม่ป๊อบมันจะจีแล้วมันก็มาบอกกัน เขาเจ้าข้าพเจ้าไปจีเออ คนไปหลายฝ่าย ไปห้ามอันจีอันนั้นมันเนาะมันเป็นจบเนาะ เอาส่งเขาขัง ให้เขานึ่งของเนาะ
มันเคยเป็ด
มีเลย อ่ะ มีตัวก็มาหาเบิดไม่ได้มันมา เพราะอย่างไรมาผิดเสีย นั่นสิ แทนตู่แล้วก็ห้ามบ้าน นะคะ หาช่วงทำงานก่อนจะหนีนี่ นี่ก็สุด
เอาไปตู้ทางพวกนู้น แล้วก็เสียรอดทั้งสี่งูทั้งเสียทางไปดีนะ
แล้วแล้วลูกหลานเธอไม่ชอบสตาร์ทถึงวัน ถ้าสตาร์ทแล้วทำให้นั่นก็ถึงเอ็นนั่นมันสี่เธอล็อกอย่างมันฮุบยึดมันสั่งคน ไปอีกกระดาษ ไปฉี่ทางในถึงมันไป มาเฮ้ยกินข้าว กินข้าวก็กับไข่กับปลาอันนี้นะ <laughs> ของตลาด
หาตลาด เพียรจะกินมันจะเมื่อคืนนี้
ป้าประชาชนนั้นบ่
บ่
น้ำมัน แล้วก็เบิ่ง กับข้าวเดี๋ยวมันช่วงที่หลังมันเงิน รับเงินเงินเรื่องขากับข้าวด้วย
มีต้องยุงน้ำคอยดอก
น้ำมันหามา
เอาโทษน้ำมันมาเฮ้อคอยก็ได้น้ำคอยเอาไปเรียบร้อยเรียบร้อยหมดละ
อืม เพราะว่า เขาจ้างข้าวเพื่อไปสีพนักกินชุบอยู่อนามัยแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปผือหน้าน้ำกดนั่นเนี่ยเอาทีหลัง
เออ เออ น้ำน้อยไม่ต้องเอาไปดอกค่อยเอาไปหมดละ
อืม อืมผู้จักด้วยว่าน่าซึ่ง
อ๋อก็ปีกายก็ไปเยอะว่าตัดที่นี่เนาะ
ซึ่งอัน
ถึงทางแล้วก็แม่นเออเออหูจักอยู่
เหือเดียวเออแล้วก็ลงไปหันล่ะอืมอืม อืม
แล้วก็มาตัดอยู่นี่บ่
อืม
เออมันเบิดจะก็มันเบิดก็ย่างแล้วก็จ้าเทือกกันเสียหยองนะ
เออค่อยยังละตัดเธอดอก
ที่หินแหจะมันมีอะไรดอก
อืมค่อยยังละตัดเธอดอก
อืม
อยู่นั่นเร็วอยู่เนี่ย
อืมถ้ามันหกอันหลายก็เดือดทางก็ชุมนั้นมัน
เห็นมันเง่งก็ค่อยละไป ทางทางเธออยู่แต่หัน <laughs> ทางเฮานี่นะมองนะ
อืม
เห็นนี่เนาะเท่ากาเห็นเอา
ค่อยยังละไปทางเธอเออ
ชักเอาเดี๋ยวหันเสียจ้ะ
เอา สิเลย
อันเอาเดินทางเสียตัดทางคือกัน
เดี๋ยวดอกมันเห็นมันมีนะค่อยยังมาจัดการเธอดอก
เออไปเลยเงินขากับข้าวยังคิดถือเพราะว่ามันการ
ค่อย ค่อยมีเธอยะน้ำดอกอันเนี้ยเอาน้ำมันเธอค่อย
อืม เออ
ค่อยเต็มไปหมดละ
เถียงยังออกประโยชน์อันคือจะเถียงยังออกไปกันน้ำมันเบิดแล้วกันยังงั้น
มันเธอละเมิด
ไม่เบิดบ่เฮ้ย
โอ้ยมันไม่เมิดแล้วมันไม่ได้นั้นนะก็โดนมันเพิงค่อยมัน
อืม น้ำแข็งไม่ได้หัวเท่าเนาะ
น้ำแข็ง
เออ
เรียบร้อยมาแล้ว
เออไปเลยไปเลย ถ้าก็ค่อยเห็นอยู่ข้างกันกันเนาะเนียมเนาะ ถ้าก็ค่อยร่วมอยู่ข้างกันกันเนาะ
เอาปีไก่ปีไก่พ่อก็ตัดเธออยู่เด้
โม
ทางเฮานี่นี่เจ้าก็ตัดเธอน่ะ
เออ
แล้วก็มันก็รู้เนาะ
ทางเฮาสูงสุดอย่าง
อย่าโหเด้อมันกันตายเลยไปเห็นมันกันนะ
เจ้าว่าตัดทางเธอกันได้เด้อนั่นเด้
เออเออ
มันพกเจ้าเอา
ตอนแรกมันยังคิดเธอแต่เลย
ไปหมดแล้ว
น่ะมาคิด ไปมาไปปลุกตูมก่อน เป็นข้าวอาบน้ำเธอก็ไปปลุกตูมก่อน กินเลย เจ้าเลย
เขาอบอะไรอบเฟกอะไรอีกข้าวนะครับ
ฮะ เสียอันพนักกิจอยู่อันอนามัย